กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ที่สายลมอ่อนพัดพารวงข้าวสีทองเอนไหว ผู้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตเรียบง่ายและยิ้มแย้ม แต่ท่ามกลางความสงบสุขนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตไม่ได้สวยงามเหมือนภาพที่เห็นจากไกลๆ เธอชื่อว่าแก้วตา ผิวของเธอคล้ำแดดจากการตรากตรำทำงานหนัก ร่างกายผอมบาง และใบหน้าไม่ได้อ่อนหวานเหมือนหญิงสาวทั่วไป เยขี้เหร่ ผู้หญิงบ้านนอกจนๆ เสียงเยาะเย้ยดังขึ้นเสมอเมื่อเธอเดินผ่าน แต่แก้วตาไม่เคยตอบโต้ เธอเพียงยิ้มบางๆ และก้มหน้าทำงานต่อไป จนกระทั่งชายหนุ่มรูปงามนามว่าสมภพ ได้กลับมายังหมู่บ้าน และเลือกที่จะแต่งงานกับเธอเหนือหญิงสาวทุกคน ชีวิตแต่งงานเริ่มต้นขึ้นในกระท่อมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดินและข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จ แก้วตาดูแลสมภพทุกสิ่ง ราวกับภรรยาที่ได้พบรักแท้ เธอหาบน้ำกวาดบ้าน และทอผ้าอย่างไม่เคยบ่นเหนื่อย สมภพเองก็เคยให้คำมั่นว่าจะรักแก้วตาที่หัวใจไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรักของทั้งคู่ก็เริ่มถูกสังคมในหมู่บ้านทดสอบ สายตาของเพื่อนบ้านที่เต็มไปด้วยความสงสัยและคำซุบซิบนินทา เริ่มทำให้สมภพรู้สึกอับอาย ทำไมผู้ชายรูปงามแบบนั้นถึงไปมองผู้หญิงขี้เหร่ได้ ไม่นานแล้วหรอก ผู้ชายหล่อๆ ก็ต้องคู่กับคนสวยๆ เท่านั้นแหละ คำพูดเหล่านั้นเหมือนเงาที่ค่อยๆ ปกคลุมหัวใจของสมภพ เขาเริ่มอึดอัดที่ต้องเดินเคียงข้างแก้วตาในงานบุญ เขามักจะเดินนำหน้า ห่างออกไปจนคล้ายคนไม่รู้จักกัน แก้วตาเห็นทุกการกระทำ แต่ก็ยังยิ้มอ่อนๆ และบอกตัวเองว่า ความรักต้องใช้ความอดทน เธอเชื่อมั่นในคำพูดของสมภพเมื่อครั้งที่เขาสัญญาว่าจะรักเขาที่หัวใจ ความตึงเครียดในใจสมภพเพิ่มขึ้นทุกวัน เมื่อมีหญิงสาวจากในเมืองนามว่านวลเข้ามาค้าขายในตลาด นวลมีผิวขาวผ่อง รูปร่างงดงาม และการแต่งกายที่ทันสมัย เธอดึงดูดสายตาของสมภพได้ทันที นวลคือภาพสะท้อนของสิ่งที่สมภพรู้สึกว่าตัวเองขาดหายไป นั่นก็คือศักดิ์ศรีและสถานะทางสังคมที่เขาเชื่อว่าความงามของภรรยาจะนำมาให้ สมภพเริ่มใช้เวลาอยู่กับนวลมากขึ้น เขากลับบ้านดึก และเริ่มหาเรื่องทะเลาะกับแก้วตาไม่เว้นแต่ละวัน ทำไมเสื้อผ้าของฉันมันเก่าแบบนี้ สมภพตวาดลั่น ฉันอายชาวบ้าน แต่ ผ้ามันเก่าแล้วนะเจ้าคะ ฉันจะหาผ้าใหม่มาตัดให้นะ แก้วตาน้ำตาคลอ ไม่ต้อง สมภพพูดเสียงแข็ง ฉันไปให้คนอื่นตัดแล้ว แล้วเสื้อผ้าของฉันก็จะสวยกว่านี้อีกเยอะ คำพูดที่เคยอบอุ่นของสมภพเริ่มเปลี่ยนเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความรำคาญ และแก้วตาก็ได้แต่เก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ วันหนึ่ง แก้วตาแอบตามสมภพไปที่ตลาด เธอเห็นเขายืนพูดคุยกับนวลอย่างสนิทสนม แก้วตาแอบเข้าไปในร้านของนวลเพื่อหาซื้อผ้า แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอต้องหยุดนิ่ง สมภพกำลังง่วนอยู่กับการจัดสำรับอาหาร และล้างจานที่วางอยู่เต็มพื้น นวลนั่งไขว่ห้างอยู่บนแคร่ไม้ สั่งให้สมภพทำโน่นทำนี่ อย่างถือตัวราวกับเป็นคนใช้ แก้วตาถึงกับอึ้ง ที่สามีของเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้ ความอดทนของแก้วตาสิ้นสุดลงในคืนที่ฝนตกหนัก เธอเดินเข้าไปในกระท่อมด้วยความมุ่งหวังที่จะได้พูดคุยกับสามี แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับเป็นภาพที่น่าเจ็บปวดกว่าคำพูดใดๆ สมภพเดินกลับมาถึงบ้านด้วยสีหน้าบึ้งตึง เมื่อเห็นแก้วตา เขาก็ระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นออกมาอย่างรุนแรง ทำไม ถึงทำกับฉันแบบนี้ สมภพตะโกน ฉันอับอาย ฉันรู้สึกไร้ค่า ทั้งหมดนี้ก็เพราะเธอ ภพ ฉันทำอะไรผิดหรือเจ้าคะ แก้วตาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอผิดตั้งแต่ที่เกิดมาเป็นคนขี้เหร่และยากจน ฉันมันพลาดที่สุดที่เลือกผู้หญิงอย่างเธอมาเป็นเมีย ฉันกลายเป็นตัวตลกของทั้งหมู่บ้านก็เพราะเธอ ฉันเบื่อที่ต้องอับอายเพราะเธอแล้ว คำพูดนั้น บาดลึกยิ่งกว่ามีดกรีดหัวใจ แก้วตายืนนิ่ง น้ำตาไหลเป็นสาย แต่ไม่อาจพูดอะไรได้อีก เธอรู้แล้วว่าความรักที่เธอเคยเชื่อมั่น ได้แตกสลายลงอย่างสิ้นเชิงในคืนนั้นเอง คืนนั้นเอง แก้วตาเก็บเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้นใส่ถุงผ้าเก่าๆ เธอเดินไปที่ห้องครัว เขียนหนังสือจดหมายสั้นๆ ไว้บนโต๊ะ ฉันอาจจนและขี้เหร่ แต่ฉันก็สมควรได้รับความรักแท้เหมือนใครทุกคน แล้วเธอก็เดินออกจากบ้าน ท่ามกลางความมืดมิดของคืนที่จันทร์ลับขอบฟ้า ไม่มีเสียงร่ำลา มีแต่ก้าวเดินอันหนักแน่นไปสู่ความไม่แน่นอนข้างหน้า น้ำตาที่เคยไหลอาบแก้ม บัดนี้ได้แห้งไปแล้ว เหลือเพียงหัวใจที่แตกสลาย และจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะไม่หวนกลับไปอีกเลย เสียงฝนตกกระทบพื้นดินดังเป็นจังหวะ แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงสะอื้นที่ถูกกลืนหายไปกับสายฝน แสงไฟริบหรี่จากกระท่อมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของเธอ ก็ค่อยๆ เลือนหายไปจากสายตา เมื่อแก้วตาจากไป สมภพก็ย้ายไปอยู่กับนวลทันที เขาคิดว่าชีวิตใหม่ที่หรูหราและเต็มไปด้วยความสุขกำลังรออยู่ แต่ความจริงกลับไม่ใช่เช่นนั้น นวลใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย เธอไม่เคยสนใจงานบ้าน ไม่เคยสนใจทำอาหาร หรือแม้แต่ซักเสื้อผ้าให้สมภพ ทุกครั้งที่สมภพกลับจากการทำงาน เขาก็ต้องกลับมาเผชิญหน้ากับความวุ่นวายในบ้าน จานกองพะเนินอยู่ในอ่างล้างจาน เสื้อผ้ากองท่วมพื้น และอาหารเย็นที่ไม่เคยถูกเตรียมไว้ให้ นวล จานมันกองเต็มเลย สมภพเอ่ยขึ้นอย่างเหนื่อยใจ ก็ล้างสิ มือมีนี่ นวลตอบกลับอย่างไม่ใยดี แล้วก็หันไปสนใจกับกระจกแต่งหน้าต่อไป แล้วข้าวล่ะ วันนี้จะกินอะไร สมภพถามต่อด้วยความหิว ไปหาซื้อกินเองสิ จะให้ฉันทำอะไรให้กินได้ไง เล็บจะเสียหมด คำพูดของนวลแต่ละคำเหมือนค้อนที่ทุบลงบนหัวใจของสมภพ เขาต้องจำใจทำทุกอย่างที่แก้วตาเคยทำ ทั้งล้างจานกวาดบ้านและทำอาหารกินเองคนเดียว เขารู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ และทุกครั้งที่มองไปรอบๆบ้าน เขาก็จะคิดถึงกระท่อมเล็กๆของเขาที่เคยสะอาดและเรียบร้อยเสมอ เขาคิดถึงแก้วตาที่เคยยิ้มให้เขาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆที่วางอยู่บนโต๊ะ เขารู้สึกเสียดายและเสียใจกับสิ่งที่เคยทำลงไป ความรักที่เขาเคยเชื่อว่ามีเพียงแค่ความงามภายนอก ได้สลายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าและความเดียวดายที่กัดกินหัวใจเขาอยู่ทุกวัน ในขณะที่สมภพกำลังทุกข์ทรมานกับชีวิตที่ผิดพลาดของตัวเอง แก้วตาเดินทางไปยังอำเภอข้างเคียงที่ไม่รู้จักใคร เธอเริ่มทำงานสารพัดเพื่อเอาชีวิตรอด ตั้งแต่ล้างจานในร้านอาหาร จนถึงรับจ้างแบกหามในตลาด ทุกหยาดเหงื่อเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันหนึ่ง เธอได้พบแม่อุ่นใจ เจ้าของร้านเย็บผ้าเล็กๆ ที่สังเกตเห็นความตั้งใจของแก้วตา จึงสอนให้เธอเย็บผ้า และในที่สุด เธอก็เปิดร้านเล็กๆของตัวเองในตลาด ผู้คนเริ่มรู้จักเธอในชื่อว่า ช่างเย็บผ้าแก้วตา และต่างก็ชื่นชมในความสามารถและน้ำใจของเธอ แม้ไม่เริ่มรวย แต่รอยยิ้มและศักดิ์ศรีก็กลับคืนสู่ใบหน้าของแก้วตาอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองที่ไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่มาจากความสามารถและน้ำใจที่เธอมี หลายปีผ่านไป นวลทอดทิ้งสมภพอย่างไม่ใยดี เมื่อเขาไม่มีทรัพย์สินที่จะปรนเปรอเธออีกต่อไป สมภพกลายเป็นชายที่ไร้ศักดิ์ศรี ต้องเร่ร่อนหางานด้วยความสิ้นหวัง วันหนึ่ง เขาเดินผ่านตลาดในอำเภอข้างเคียง และสะดุดตากับป้ายเล็กๆ ที่เขียนว่า ร้านเย็บผ้าแก้วตา หัวใจเขาเต้นแรงทันที เมื่อก้าวเข้าไป เขาเห็นแก้วตากำลังยิ้มแย้ม และพูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง เธอในชุดผ้าฝ้ายธรรมดา ดูสง่างามกว่าที่เคยเป็นมา เขายืนนิ่ง น้ำตาคลอ เขาพึมพำเบาๆ ทำไมตอนนั้นเราถึงมองไม่เห็นคุณค่าของเธอเลย ทั้งความขยันและน้ำใจของเธอ เขาอยากจะเดินเข้าไปหาเธอ ขอโทษในสิ่งที่เคยทำ แต่แล้วเขาก็หันหลังกลับไปเงียบๆ เพราะเขาไม่ใช่คนเดิม และแก้วตาในตอนนี้ก็ไม่ใช่คนเดิมที่เขาเคยรู้จักอีกต่อไป แก้วตายิ้มอ่อนโยน แม้สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง เธอไม่เคยเกลียด ไม่เคยแค้น แต่ก็ไม่หวนกลับไป เธอเลือกเดินบนเส้นทางใหม่ด้วยหัวใจที่ภาคภูมิ และนับแต่นั้น เรื่องราวของเมียจนขี้เหร่ก็ถูกเล่าขานไปทั่ว เป็นคำเตือนให้ผู้คนไม่ตัดสินคุณค่าของใครจากสิ่งที่ตาเห็น แต่ให้มองลึกเข้าไปในหัวใจของเขาต่างหาก